โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ชาวจังหวัดลพบุรีและทหารจากกองบังคับการกองบินที่ 21 หลั่งไหลร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองไว้ช่วยเหลือพี่น้องทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เหตุความรุนแรงในพื้นที่ชายแดน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เวลา 18:30 น.ภายหลังโดยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้ประกาศขอให้คนไทยมีความพร้อมทางด้านร่างกายร่วมกันบริจาคโลหิตสำรองโลหิตคงคลังเตรียมพร้อมส่งต่อช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ชายแดนสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและบุรีรัมย์ ปรากฏว่าณภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 2 จังหวัดลพบุรีมีประชาชนและทหารจากกองบังคับการกองพันบินที่ 21 ที่หลั่งไหลเข้ามาบริจาคเลือดเป็นจำนวนมากโดยจากการสอบสวนประชาชนที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตพบว่าต้องการเป็นกำลังใจให้ส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องทหารและประชาชนในพื้นที่แนวสู้รบโดยหวังว่าขอให้ทหารและประชาชนทุกคนบริเวณชายแดนปลอดภัยจากเหตุการณ์สู้รบในครั้งนี้ในขณะที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 2 จังหวัดลพบุรีได้ขยายเวลาการรับบริจาคในวันที่ 24-25 กรกฎาคมนี้ขยายเวลารับบริจาคถึง 19:30 น.ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้เชิญชวนประชาชนที่มีความพร้อมให้ไปบริจาคโลหิตได้ที่สถานรับใกล้บ้านคือ 1. สุขภาพร่างกายและใจแข็งแรงพร้อมบริจาคโลหิต 2. นอนหลับพักผ่อนสนิทไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง 3.
ดีเหรอครับอ๋อ
กรณีรับประทานยาโปรดแจ้งแพทย์คัดกรองสุขภาพ
โอเคครับแล้วอยากฝากอะไรถึงพี่น้องทหารไทยชายแดนไหม
4. รับประทานอาหารประจำมื้อก่อนมาบริจาคโลหิตหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง 5.
ครับ
ดื่มน้ำเยอะๆให้ได้ปริมาณ 300-500 ซีซีก่อนและหลังบริจาคโลหิต 6.
อืมครับแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราทราบข่าวแล้วเรามาเลยใช่ไหมครับ
งดสูบบุหรี่ 1 ชั่วโมงก่อนหลังบริจาคโลหิต
อ๋อเหรอครับแล้วครั้งนี้ครั้งที่เท่าไรเอ่ย
7 งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเป็นเวลา
ครั้งที่สอง
24 ชั่วโมงก่อนหลังบริจาคโลหิต 8 ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศสัมพันธ์มาร่วมบริจาคโลหิตเตรียมความพร้อมช่วยเหลือผู้ป่วยที่สถานรับบริจาคโลหิตใกล้บ้านนะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน
อ๋อครับ ครับแล้วอยากจะฝากอะไรถึง ชายแดนบ้างไหม